Pop it like I really should. I'm up on your mind, feeling pretty good. Don't stop it, bitch, you in my way. Thank you so much. Oh wow, okay. Pop it like I really should. I'm up on
ค่ะยังไงก็ขอฝากสกอตไว้ด้วยนะคะและตัวนี้จะเป็นสกอตออร่า ช่วยทำให้ฝ้ากระ จางลงค่ะ แล้วก็จะมีสกอตคอลลาเจน ลิฟอัพค่ะสกอตคอลลาเจนลิฟอัพตัวนี้จะช่วย ทำให้ ลดริ้วรอย ร่องแก้มร่องลึกทุกอย่างค่ะทำให้ร่องแก้มตื้นขึ้นนะคะแล้วก็ช่วย ทำให้ผิวสาวๆที่เหี่ยวย่นทำให้สดใสเต่งตึงขึ้นมาเป็นสาวได้เหมือนเดิมอะค่ะ และขออีกตัวหนึ่งนะคะสินค้าตัวนี้จะเป็นสกอตถังเช่าแต่ตัวนี้จะช่วยบำรุงร่างกายได้เป็นอย่างดีค่ะสำหรับคนที่ มีสุขภาพร่างกายที่ไม่ดีตัวนี้จะช่วยท่านได้นะคะสกอตถังเช่าซุปไก่ผสมถังเช่าตัวนี้จะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของเราให้แข็งแรงขึ้นค่ะแล้วก็ทำให้ปรับสมดุลในร่างกายแล้วก็ช่วยบำรุงเลือดแล้วก็ช่วยลดน้ำตาลในเลือดค่ะยังไงก็ขอฝากสกอตคอลลาเจน สกอต ถังเช่าตัวนี้ไว้ด้วยนะคะแล้วก็สกอตคอลลาเจนทั้ง2ตัวค่ะ วันนี้ทางร้าน BAM BEAUTY ก็มีสินค้าดีๆมานำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะร้าน BAM BEAUTY ค่ะอ๋อเรื่องราคานะคะ ตัวนี้สำหรับสกอตถังเช่าตัวนี้1กล่องมี6ขวดราคา220 บาทนะคะส่วนสกอตคอลลาเจนออร่าตัวนี้ก็มี6ขวดในราคา200 BAM BEAUTY นะคะวันนี้ BAM BEAUTY ก็มีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่จะมานำเสนอ ลูกค้าทุกท่านนะคะที่กำลังมองหา อาหารเสริมเพื่อบำรุงผิวบำรุงเส้นผมอะค่ะให้สวยงามอะค่ะก็คือแบบว่า วันนี้มีดิฉันมีบัวหิมะค่ะบัวหิมะตัวนี้ค่ะ ซึ่งมีวิตามิน B5 นะคะบัวหิมะตัวนี้ จะดีมากค่ะสำหรับ ท่านใดที่กำลังมองหา ผลิตภัณฑ์ที่บำรุงเส้นผมอยู่อะค่ะถ้าท่านใดสนใจ ผลิตภัณฑ์บำรุงเส้นผมนี้สอบถามเพิ่มเติมมาได้นะคะซึ่งวิตามิน B5 ตัวนี้จะช่วยซ่อมแซมเส้นผมที่แห้งเสียแตกไป สำหรับท่านที่ ทำสีผมเยอะๆอะค่ะหรือว่าผ่านการทำสีผ่านการทำเคมีมากๆอะค่ะใช้ตัวนี้แล้วผมจะช่วยฟื้นฟูสภาพเส้นผมให้กลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมนะคะแล้วก็บำรุงรากผมไม่ให้หลุดร่วงด้วยค่ะ คือชะลอไม่ให้ผมร่วงเยอะค่ะปกติคนที่ผมร่วงเยอะๆ จะ น่ากลัวมากเลยค่ะ วันนี้ BAM BEAUTY ก็มีสินค้าอีกตัวหนึ่งนะคะเป็นสกอต Lift Up อะค่ะสกอต Lift Up นี้จะช่วยท่านสาวๆคือในเรื่องของ ริ้วรอยค่ะที่ลึก ไม่สามารถใช้อะไรไปแล้วก็ไม่สามารถที่จะตื้นขึ้นมาได้ค่ะดิฉันขอแนะนำเป็นตัวนี้ค่ะสกอต Lift Up ตัวนี้จะช่วยท่านสาวๆไม่ให้มีริ้วรอยตีนการิ้วรอยตรงร่องแก้มทุกอย่างค่ะจะช่วยคุณสาวๆได้ค่ะและสกอต Lift Up ตัวนี้ยังช่วยให้ยกกระชับสัดส่วนทุกอย่างค่ะก็คือเราทานไปเรื่อยๆจะช่วยทำให้เรา ร่างกายผิวพรรณเรากระชับขึ้นนะคะ ลดริ้วรอยได้ดีมากค่ะและนอนหลับลึกมีวิตามินอ e ช่วยในการกระบวนการต้านอนุมูลอิสระตัวนี้จะช่วยท่านสาวๆที่ มีริ้วรอยเยอะๆอะค่ะจะช่วยได้ค่ะตัวนี้สกอต Lift Up นะคะขอฝากไว้ด้วยนะคะ ทานยังไงนั้นเหรอคะเราทานกันก่อนนอนนะคะทานก่อนนอนแล้วก็ทานหลังจากรับประทานอาหารได้อาหารเย็นได้สักประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งถึง3 ชั่วโมงค่ะ จะทำให้ได้ผลดีอะค่ะจะช่วยให้ ประสิทธิภาพในการทำงานของคอลลาเจนทำงานได้ดีในตอนที่เรานอนหลับอะค่ะ ขอฝากสาวๆไว้ด้วยนะคะตัวนี้ค่ะสกอตคอลลาเจน Lift Up ตัวนี้ค่ะสำหรับคนที่ฝ้า คนที่แบบว่า มีริ้วรอยเยอะๆค่ะขอแนะนำเป็นสกอต Lift Up ตัวนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ BAM BEAUTY นะคะวันนี้ BAM BEAUTY ก็มีสินค้าอีกตัวหนึ่งมานำเสนอลูกค้าทุกท่านนะคะและวันนี้ BAM BEAUTY ก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะวันนี้ที่เข้ามาที่ร้านใช้บริการที่ร้าน BAM BEAUTY แถมยังมีสกอต ถั่งเช่าติดไม้ติดมือไปคนละกล่อง2กล่องค่ะยังไงก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งนะคะแล้ววันนี้ BAM BEAUTY จะ มีสินค้าก็คือสกอตถั่งเช่าเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะแต่เป็นสกอตถั่งเช่า ผสมซุปไก่ผสมถั่งเช่าค่ะทานแล้วจะรู้สึกสดชื่นและทำงานแล้วไม่เหนื่อย สกอตถั่งเช่าตัวนี้มีสมุนไพร ผสมผสานด้วยสมุนไพร5ชนิดซึ่ง ทำให้สุขภาพเราแข็งแรง ถั่งเช่าตัวนี้จะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราปรับสมดุลร่างกายของเราให้เป็นปกติดีนะคะ ก็คือช่วยบำรุงตับบำรุงไต บำรุงปอดบำรุงหัวใจแล้วก็ ช่วยลดน้ำตาลในเส้นเลือดค่ะท่านที่เป็นเบาหวานก็สามารถทานได้นะคะตัวนี้จะช่วยได้ดีมากเลยค่ะแล้วก็ทำให้ร่างกายแข็งแรงทำงานแล้วไม่รู้สึกเหนื่อยไม่รู้สึกเพลีย แล้วก็สก๊อตถั่งเช่านี้ยังทำให้รู้สึกเรารู้สึกว่าเรานอนพักผ่อนได้ดีขึ้นแล้วก็ทำให้สุขภาพร่างกายตับปอดไตเรามีความรู้สึกว่าแข็งแรงขึ้นทำงาน แล้วไม่เหนื่อยไม่เพลียเลยค่ะถ้าท่านใดสนใจทดลองทาน มา ซื้อได้นะคะที่ร้าน BAM BEAUTY ติดต่อเข้ามาได้นะคะที่เบอร์ 0946264964 หรือเข้าไปที่เพจของ BAM Beauty หรือแวะเข้ามาซื้อที่ร้าน BAM Beauty ได้เลยค่ะลาดกระบัง 24 ค่ะ ขอบคุณนะคะยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสก๊อตถั่งเช่าแล้วก็ขอขอบคุณทุกลูกค้าทุกท่านที่มาอุดหนุนสก๊อตถั่งเช่าที่ร้าน BAM Beauty ค่ะขอบคุณมากค่ะ
You so much, oh wow, okay.
ขอบคุณ B-WORLDTV ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ